I'm a good student.
I'm a good student.
ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั้นมีสำนวนที่เกี่ยวกับสัตว์ Both Thai and English have animal idioms. เราไปดูบางสำนวนกันดีกว่า Let's take a look at some. I've got butterflies in my stomach. แปลตรงตัวว่ามีผีเสื้ออยู่ในท้องนะครับ แต่ความหมายก็คือ ตื่นเต้นจนรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วน Cat got your tongue? อันนี้ใช้กับคนขี้อายหรือว่าคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ เราก็เลยชวนเขาพูดนะครับ โดยการกวนนิดนึงว่าแมวจับลิ้นคุณเอาไว้หรือเปล่า He's a copycat. แปลว่าคนที่ชอบลอกเลียนแบบคนอื่นนะครับ Don't chicken out แปลว่าอย่าไก่ออกอะไรนะ ไก่ออกนะฮะ อ๋อ นี่นะครับ ความหมายที่แท้จริงก็คือ อย่าป๊อตนั่นเอง Don't have a cow อย่ามีวัว ซึ่งความหมายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัว ความหมายที่แท้จริงก็คือ อย่าสติแตกอาละวาดนั่นเอง I'm in the doghouse with my wife right now. แปลตรงตัวนะครับว่าฉันอยู่ในบ้านหมาหรือว่ากรงหมากับภรรยาของฉันตอนนี้นะครับ แต่ความหมายก็คือถูกภรรยางอนนะครับ ก็เลยต้องไปนอนข้างนอกนะครับกับหมานะครับ Hold your horses ให้นึกถึงสมัยก่อนนะครับที่มีรถม้านะครับ แล้วก็คนขับรถม้าเนี่ยก็ต้องจับเชือกหรือว่าสายจูงม้านะครับ ถึงจะหยุดหรือว่าช้าก่อนนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นสำนวนนะครับว่าช้าก่อน เดี๋ยวก่อน I'm gonna pig out on some pizza. อันนี้แปลง่ายๆนะครับว่าจะกินพิซซ่าเหมือนหมูนะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ กินเหมือนหมูก็ต้องมูมาม หรืออาจจะถึงขั้นสวาปามก็ได้ He quit smoking cold turkey. เขาเลิกบุหรี่แบบไก่งวงเย็น นี่ไก่งวงเย็นคืออะไรครับ อ๋อ ในที่นี้ไก่งวงเย็นแปลว่า เลิกแบบหักดิบนั่นเองครับ I smell a rat. แปลว่าได้กลิ่นหนูนะครับ ความหมายก็คือได้กลิ่นหนอนบ่อนไส้ หรือว่าคิดว่าใครสักคนที่นี่เป็นหนอนบ่อนไส้ I smell a rat. You อย่าลืมเอาสำนวนพวกนี้ไปใช้กับเพื่อนชาวต่างชาติ เขาจะประทับใจอย่างแน่นอน แน่นอน